ยังครับพี่แต่ว่าจะเดินเล่นดูไปนี่แหละครับผม นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงนะครับ ซอยโจมานะ อันนี้ก็เป็นโจมาเบเกอรี่คาเฟ่โอ้โหบรรยากาศชิลมากๆเลย สวย โอ้เดี๋ยวต้องออกมาเจอกันสักหน่อยเด้คาเฟ่ อันนี้เขาเอิ้นซอยโจมาใช่ไหมครับถูกอยู่เนาะโอ้เดินเข้าไปเลย
คนไทย
<laughs> ดีครับ <laughs> สบายดี สบายดี
ผมต้องเช็คด้วยไหม
โอ้เห็นพักเพียบเลย อ๋ออันนี้ก็สวยดีนะครับโรงแรมดาวทอง PP First TT อ๋อนี่ก็มีห้องว่าง เดี๋ยวเดินชมก่อนเดินชมก่อนนะครับ โอ้โรงแรมน่ารักดีนะ โอ้เนี่ยรีวิวโรงแรมได้เลยนะโรงแรมเยอะมากเลยครับ เดินหาที่พักได้เลยนะ ถ้าห้องเต็มเขาก็จะติดอย่างที่นี่เรือนพัก มิตรยาเนี่ยเขาติดว่าห้องเต็ม <laughs> สบายดีครับ อ๋อนั่นก็เป็นแม่น้ำมันเนาะครับเนาะ ห้องว่าง อันนี้ก็ นี่มีห้องว่าง ถามราคาดู เดี๋ยวเราไปดูห้องด้านหน้าเดี๋ยวนะ <coughs> ปกติห้องอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
400,000
400,000ใช่ไหม
250,000
อืม เต็มใช่ไหมวันนี้
โดย
เต็ม2 วันเลยป่ะ
บ่มื้ออื่นว่าง
อืมโอเคโอเคมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยเนาะ ห้องเรือนพัก แสงพัดนะครับ ดาวทาวน์โฮเทล มีห้องว่างป่ะครับ อ๋อ ห้องว่างอยู่ใช่ไหมพี่
โดย
ราคาจักกีบ
300,000ห้องเตียงเดียวอ่ะ
เตียงมาเตียงเดียวมาคนเดียวครับ
เตียงเดียว 350,000
350,000นะ
โดย
โอเคขอเบิ่งห้องได้ป่ะครับ
โดย
อยากพาชมห้องหน่อย มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าด้วยจ้ะ
ตัวใส่เนี่ยตัวใส่เลย กี่คืน ชั้นบนหรือชั้นล่างครับ ชั้นบนก็ได้
เบิ่งสันบนก็ได้สันบน อันนี้ใกล้ตลาดเนาะพี่เนาะ
โดยไกลตลาด
ใกล้ตลาดมืดตลาดเช้าอันนั้นเห็นเดินตรงไปเป็นแม่น้ำอะไร
ตลาดเช้าทำมอ เดิน เดินลงไปนี่แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ตามมาตลาดเลย
เป็น พี่เขากำลังพามาชมห้องครับ โอเคโอ้ห้อง โอเค
ตัวนี้ห้อง
อันนี้ว่างห้องเดียว
วางห้องเดียว
ข้างล่างเหลือไหม
ข้างล่างวางสองสามห้อง
มันไม่มีระเบียงเดี๋ยวดูข้างล่างก็ได้
เดียวระเบียงพี่พักอยู่ห้องนี้ระเบียงอยู่ทางไปดูก็ได้
อ๋อ
ระเบียงเดินออกไปได้
เดี๋ยวขอชม
เดินได้พักอยู่ชั้นลุ่ม
โอ้ สวยสวยนะ
ไปพักอยู่ชั้นลุ่มหอขึ้นมาอยู่
อืม
ข้างบนก็ได้
ครับ เดี๋ยวขอดูชั้นล่างหน่อย
ได้ได้
อันนี้เป็นของพี่เองป่ะครับ
ได้
เป็นบ้านตัวเอง
บ้าน
โอ้ดีเนาะ ธุรกิจครอบครัว อ๋อนี่ห้องว่าง
เตียงเดียวครับ
อ่ะโอเคเอาที่นี่แหละครับผม เอาห้องนี้ก็ได้ครับ
โดย
โอเค พาสปอร์ตเนาะ
โดย
ได้ที่พักแล้วครับร้านเช่ารถก็ไป survey มาแป๊บๆแล้ว ต่อไปก็หาแลกเงินครับหาแลกเงินไปจ่ายค่าที่พักนะ แลกเงินเสร็จแล้วก็ หาอะไรกิน อ๋อนี่ใช่ไหม อันนี้ใช่จุดแลกเงินไหมพี่ อ๋อ
ปกติก็นับ
แลก 2,000 บาท
เจ้า
รถแท็กซี่ถ่ายถ่ายที่นี่เลยป่ะ ถ่าย
จะให้อย่างนี้ เราต้องไปเช็ค อะไรแบบนี้ ที่จริงเราเช็คเมื่อกี้ชั่วโมง
640
เราแลกเงินนี้เรา
เช็คตรงนี้แล้วแน่ว่าเรานั่นบอก
เช็คให้เราเป็นมา
300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000 ตอนนี้ก็ได้รถจักรแล้วนะครับ อยู่ที่อะไรนะ เรือนพักมินตยาป่ะครับ นิตยา <laughs> เป็นแทงไงเป็นตังเซื้อให้เขาแล้ว เรือนพักนิตยานะครับ อันนี้ก็150,000มีที่ล็อกอะไรให้อยู่เนาะ
โดย เสียบให้
โอเค ตรงไหน เซ็นเลยนะ
โดย
150,000 150,000 อยู่นี่เรือนพักราคาเท่าไหร่
350,000
เท่ากันเนาะ
โดย
350,000ลูกค้าเข้าอย่างตอนนี้
โดย เต็มเลย
ไม่ไปถึงเขามาถึงที่พักหมดแล้ว
แม่น
เรา
เอาอัน
คอยอยาก
ตัวนั้นตัว
คอยอยากต้ม
เอาไว้ไหน เอออยู่นี่แหละเอารถต้อง เอาหมวกกันน็อก
เขาเห็นใส่บ่
หันที่ในเมืองนี่บ่ใส่ก็ได้
เขาปรับอยู่ ยังบ่ใส่ก็ได้หรอกที่ขี้เล่นเลาะนี่แถวนี้ จ่ายเองอ๋อนี่นี่อ๋อตอนผม เออตัวล็อกดิสแบบนี้ก็ยังดี น้อง เดี๋ยวตอนเย็นอ้ายสิเอามาจอดฝากไว้ดีนะ
ได้
เพราะว่าอ้ายบ่เอาไปจอดที่พักอ้ายดอกอ้ายสิฝากกับ เจ้าของนี่แหละ มาเดี๋ยวอ้ายใส่เอง
ใช่ละ
โอเค ใจหลาย
ใจ
โอเคครับได้ที่ได้รถแล้ว โอเค ป้องกันโอเคครับ